ครั้งที่แล้วเราได้มาตามหาอาหาร ที่หมู่บ้านแห่งนี้ หมู่บ้านที่เราไม่เคยรู้ มันคือหมู่บ้านทะเลทราย คุณพี่ คุณพี่พอจะมีอาหารให้ผมไหมครับ อาหารอะไรเหรอ ก็อาหารประเภทแป้ง พวกข้าวโพด เนื้อสัตว์อะไรพวกนี้นะครับ มีไหม อ่า ลองเข้าไปดูในหมู่บ้านของผู้เฒ่าดูแล้วกัน เผื่อจะมี หมู่บ้านของผู้เฒ่าเหรอ อยู่ตรงไหนกันเหรอครับ ช่วยพาผมไปที นั่นไง เห็นไหม เนื้ออยู่ตรงนั้นเต็มไปหมด แต่นายห้ามไปกินนะ มันคือเนื้อของซอมบี้ ถ้านายกิน นายจะกลายเป็นปีศาจร้าย ตอนกลางคืนมันจะออกอาละวาด ใช่เหรอ พวกปีศาจนั้นมันจะออกอาละวาดตอนกลางคืนเหรอครับ แล้วจะเดินหนีผมไปทำไม เอาละ เขาบอกว่าให้ไปที่บ้านผู้เฒ่า อ่ะพี่โกเลมอีกแล้ว ตรงนี้มีแมวด้วย เดี๋ยวฉันจะไปที่บ้านผู้เฒ่าได้ยังไงกัน หรือว่าบ้านผู้เฒ่าจะอยู่ที่นี่ ขึ้นไปก่อน เราจะลองถามพี่คนนี้ดู พี่ครับ บ้านผู้เฒ่า ผู้เฒ่าของหมู่บ้านนี้เขาอยู่ที่ใดกัน อุ้ยเขาใส่หมวกฟางด้วย เขาไม่คุยกับเราอะ เขาบอกว่า ตรงไปแล้วเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วนายจะเจอเอง อ๋อ คนนี้หรือเปล่า ที่เป็นผู้เฒ่า สวัสดีครับ ท่านผู้เฒ่า คือผมต้องการที่จะไปภูเขา ท่านผู้เฒ่าพอจะมีทางให้ผมไหม มีมี ภูเขานั้นมันใหญ่กว้างมาก ไปไหนแล้วผู้เฒ่า ผมยังไม่ได้คุยเลย ชุบผู้เฒ่า พวกเรามารวมกันตรงนี้ คนนี้เขาคือพ่อหนุ่มหน้าใหม่เข้ามาที่หมู่บ้านของเรา เขาจะมาถามหาทางออกทางที่จะไปภูเขาไฟ พวกนายรู้บ้างไหม ไม่มีใครรู้เลย ภูเขาไฟนั้นมันเป็นภูเขาน่ากลัว มันมีมังกรอยู่ด้วย ไม่มีใครกล้าเข้าไปหรอกครับท่านผู้เฒ่า คนไหนเป็นผู้เฒ่ากันแน่ โอ้ทำไมหน้าตาเหมือนกันเลย ถ้านายอยากไปนายต้องเดินไปเรื่อยๆ เดินผ่านเส้นทางนี้เป็นเวลาสามวัน เส้นทางนี้เป็นเวลาสามวันเลยเหรอครับ ผมจะเจอกับภูเขาไฟ ใช่แล้ว ระหว่างทางนายก็ต้องระวังตัวด้วยนะ มันมีทั้งปีศาจร้าย ทั้งสัตว์ประหลาดเต็มไปหมดเลย นายต้องระวังตัวให้ดี ได้ครับ ผมจะระวังตัว ว่าแต่ว่าตอนนี้นายนะใกล้จะมืดแล้ว นายควรพักอยู่ที่นี่ก่อน ถ้าเผลอนายออกไปตอนนี้ ยามวิกาลตอนมืด นายอาจจะตายได้เข้าใจไหม ได้เลยครับท่านผู้เฒ่าทั้งหลาย เราต้องพักอยู่ที่นี่ก่อนนะ ถ้าเราไปตอนนี้เราคงเดทแน่ เอาอย่างนี้ เราจะหาอาหาร ตุนเสบียงไว้ก่อนแล้วกัน นั่นไง ตรงนี้มีอะไรอะดูเหมือนว่าจะเป็นอะไรนะ ชุบ อ๋อ ผมขอกินก่อนแล้วกันนะ เอาละตรงนี้ก็มีข้าว ตีหมดเลย ได้ละเราจะออกเดินทางภายในสามวัน ผู้เฒ่าบอกว่าให้เราพักอยู่ที่นี่ก่อน ก่อนที่เราจะออกไปได้เอาละเอาละใกล้จะมืดแล้วให้ทุกคนเข้าไปในบ้านพระอาทิตย์จะตกดินแล้วสัตว์ประหลาดจะขึ้นมา พวกมันหิวกระหายมากมันชอบกินเลือดสดๆนายต้องรีบเข้าบ้านเข้าไปนอนก่อนเลย ได้เลยครับท่านผู้เฒ่าเราต้องรีบเข้าบ้านแล้ว ต้องหาที่เข้าบ้านก่อน ทางนี้เข้าได้ไหมเหมือนว่าจะเป็นช่องเก็บของเพื่อจะคราฟอะไรสักอย่าง ตอนนี้เริ่มมืดแล้วบรรยากาศเย็นเยือก ไม่รู้ว่าสัตว์ประหลาดจะโผล่มาตอนไหน ดูเหมือนว่าสัตว์ประหลาดยังไม่โผล่ออกมา คุณพี่ ชุบ เออพี่ออกมาก่อนผมขอนอนก่อน อ่า เราได้พักร่างกายแล้วพรุ่งนี้เช้า เราต้องออกเดินทาง เอาละนายตื่นแล้วเหรอ วันนี้นายจะอ้องออกเดินทางนะ ออกเดินทางไปที่ภูเขาไฟ มันต้องใช้เวลาประมาณสามวันเลยล่ะกว่านายจะเดินไปได้ ตอนนี้อย่าลืมแวะกินอาหารด้วยล่ะได้เลยครับท่านผู้เฒ่าทางไหนครับทางนู้นเลยนายต้องเดินทางไปประมาณสามวันเข้าใจไหมแต่ระหว่างนี้เวลามืดนายจะต้องระวังตัวด้วย ได้เลยครับ เราต้องออกเดินทางประมาณสามวัน เฮ้ย มันคือตัวอะไร มันคือสัตว์ประหลาดที่ผู้เฒ่าพูดไว้หรือเปล่า เราต้องรีบเดินไปแล้ว เจ้าพวกนี้มันมีกันเยอะมาก ตอนนี้มันมีกันอยู่สามตัว ออกเดินทางอีกครั้ง เราต้องไปที่ภูเขาไฟ เราจะมีชีวิตรอดได้ไหม ระหว่างนี้นายต้องระวังตัวด้วยเข้าใจไหม มีแต่คนบอกให้เราระวังตัวตลอด เอาละ เริ่มออกเดินทาง ตอนนี้เราเดินทางมาเรื่อยๆเพื่อจะตามหาภูเขาไฟภูเขาไฟอยู่ที่ใดซึ่งเรายังไม่รู้ว่าภูเขาไฟมันจะอยู่ที่ไหน แถวนี้มีกระต่ายเต็มไปหมดแต่ว่า ภูเขาลูกนี้มันแปลกๆมันเหมือนมีอะไรอยู่ข้างในหรือว่าจะเป็นถ้ำเราต้องเข้าไปสำรวจก่อนอาหารที่ผู้เฒ่าให้มาก็เริ่มหมดแล้ว เราจะอยู่รอดไหมเนี่ย เฮ้ย นี่มัน แมงมุม แมงมุม มันทำอะไรเราได้ไหม เดินลงไปใกล้ๆมันก่อน เออเจ้าแมงมุมมันเข้ามาหาเรามันกัดเราแล้วเราต้องวิ่งหนีวิ่งหนีไป อย่าเข้ามาใกล้ฉัน นี่นะ นี่นะ ไม่ เออ เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ เราจะต้องหนีเราจะต้องหนี เราไม่น่าเข้ามาที่นี้เลย ขึ้นไปก่อน ชึบ ชึบ อ๋อเกือบไปเกือบไป มันมานี่แล้วเจ้าแมงมุม เฮ้ย ไม่ได้ หนีทางนี้ไม่ได้ มันกัดเราอย่างเดียวเลยเจ้าแมงมุมบ้าฉันจะตายแล้ว ทำไมฉันเกิดมาอยู่ที่เดิม ฉันเกิดมาอยู่ที่เตียงนอน ฉันบอกแล้วว่านายต้องระวังตัวสัตว์ประหลาดในโลกใบนี้มันมีเยอะมากนายต้องระวังตัวมากกว่านี้เข้าใจไหม ได้เลยครับพี่โกเลม เอาละเราต้องระวังตัวให้มากขึ้นการเดินทางของเรามันยังไม่สิ้นสุดหรอกเราต้องไปที่เดิมก่อนที่ตะวันจะมืดลง